รับเข้ามาอีกหนึ่งคัน บี เอ็ม เจ็ดสามศูนย์ แอล นะครับ เจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ มาจากนครสวรรค์ขึ้นสไลด์มาลงกันนะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้ก็รถเสียเกียร์พัง เดี๋ยวจะทำการ ยกเกียร์ลงมาซ่อมนะครับ ใน บี เอ็ม คันนี้นะครับ มาอีกหนึ่งงานนะครับผม ที่เห็นวางอยู่บนโต๊ะนะครับ เกียร์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ตอนนี้ชุดซ่อมก็ มาถึงกันแล้วนะครับชุดซ่อมก็จะเป็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อันนี้ชุดซ่อมอันนี้เป็นกรองเกียร์ กรองเกียร์หรืออ่างเกียร์ นะครับผม <coughs> ชุดซ่อมเกียร์หรืออ่างเกียร์ มันอ่างเกียร์ต้องเปลี่ยนนะครับ กรองเกียร์กับอ่างเกียร์เป็นอันเดียวกัน นะครับผม จะเป็นชุดซ่อมของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ประกอบแล้วนะครับ เพราะชุดซ่อมมาถึงแล้ว หรือล้างทำความสะอาดไปแล้ว เดี๋ยวจะทำการประกอบ อาการรถคันนี้ก็คือเข้าเกียร์แล้วต้องรอนะครับ ต้องรอ ต้องรอประมาณถึงห้าวิรถถึงจะขยับนะครับ อันนี้คือเดินหน้า ส่วนเกียร์ถอย อ่า เข้าเกียร์นานพอสมควร แล้วต้องเร่งแรงๆ พอเวลาเข้าก็เกิดการกระแทกตึ้งนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนชุดซ่อมใหม่นะครับ อ่า บี เอ็ม คันนี้มีเกียร์อยู่สามลูกนะครับเนื่องว่าท่านจากท่านเจ้าของรถเนี่ยเปลี่ยนเกียร์มาสองลูกสามลูกแล้วนะครับผมไม่ไหวนะครับ ก็ตัดสินใจเอามาซ่อมนะครับผม เดี๋ยวเราหลังจากซ่อมเสร็จแล้วไปดูนะครับ การทดลองขับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม
อ่ะสวัสดีกันตอนเช้าครับผมกับผมช่างไบกอนนะครับ วันนี้ที่ผมนั่งอยู่ก็คือนั่งอยู่ในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ นะครับ จะนำรถออกมาทดลองนะครับผม รถคันนี้นะครับเป็นของอู่ ฟ้าสดใสนะครับ เป็นเป็นของอู่ฟ้าสดใส อู่ต่อรถสิบล้อที่นครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราไปลองรถกันนะครับ อาอาการที่มาของคันนี้เดี๋ยวผมอบอกอาการก่อน อาการที่มาของคันนี้เวลาเข้าเกียร์ดีนะครับ เวลาเข้าเกียร์ดี เขาจะเข้าเกียร์หน่วงๆนะครับ เข้าเกียร์หน่วงๆแล้วเข้าช้านะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งประมาณ สามสี่ วินะครับ แต่อาการเกียร์ถอยหลังนี่ไม่มีแรงเลยนะครับ ตอนที่มาเนี่ย นะครับ เพราะว่าวันที่ลงมาจากสไลด์แล้วผมก็ลองเลื่อนรถดูโอ้โหมันไม่มีแรงเลยถอยหลังนะครับ มันมันมีความรู้สึกเวลาเข้าเกียร์ถอยแล้วมันกลึกนะครับ เกียร์มันเหมือนเข้า แต่พอเร่งแล้วรถมันไม่ขยับนะครับ เดี๋ยวเราไปลองรถกันนะครับกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ นะครับผม ตอนนี้ก็นะครับได้นำรถออกมาเตรียมการนะครับ ก็มาอยู่บนท้องถนนแล้ว ที่มันเป็นฝ้าเพราะว่าตอนนี้มันหกโมงเช้านะครับหกโมงเช้านะครับผมจะตื่นแต่เช้าแบบนี้ทุกวันนะครับ ตื่นแบบนี้ทุกวันนะครับ เพื่อมาหนึ่งออกกำลังกายบ้างนะครับ ไม่อยากให้ ร่างกายต้อง ไอ้นี่ปวดเมื่อยไปมากกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองรถกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะตอนนี้อยู่ที่เกียร์ พี นะครับ อ่า รถ บี เอ็ม ตัวนี้นะครับจะไม่มีคันเกียร์ตรงกลางเหมือนรถทั่วๆไปนะครับเหมือนพวกรถญี่ปุ่นไม่มีนะครับต้องหาดูดีๆนะครับมันเป็นคันเกียร์ไฟฟ้านะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับไป นะครับ ไปดูที่ว่าเนี่ยตอนนี้ผมเข้าเกียร์ดีแล้วอ่ะ ยกอ่า ปล่อยเบรกนะครับดูผมยังไม่ได้เร่งเครื่องนะครับดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาถอยหลังกันดูดีกว่า นะครับปึ๊บ อ่ะเข้าเกียร์ N ไปเข้าเกียร์ R นะครับนะครับเดี๋ยวผมปล่อยเบรกนะครับปล่อยเบรกเห็นไหมครับ ปล่อยเบรกเนี่ยเกียร์ R นะครับดูรอบเครื่องยนต์ผมไม่ได้เร่งนะครับ นะครับปล่อยเบรกอะ อ่าเบรกนะครับ ไปนะครับ ตอนนี้เดินหน้าถอยหลัง เป็นปกติแล้วนะครับผม ไปเรามาลองกันนะครับ อ่าลองครับทุกท่านดูรอบเครื่องยนต์นะครับเกียร์เปลี่ยนนิ่มมากครับ เนี่ยเกียร์สองดูรอบนะครับดูรอบเครื่องยนต์เขาจะ drop เนี่ยเห็นไหมครับเกียร์สามแล้ว สี่นะครับ ห้าเห็นไหมครับ เกียร์เป็นนิ่มมากครับ เนี่ย แล้วแป๊บเดียวนะครับ กดแป๊บเดียวร้อยยี่ร้อยสี่คือแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับ เนี่ย เปลี่ยน เขามีอยู่หกเกียร์นะครับ เนี่ยเกียร์หกแล้วเห็นไหมครับ ไอ้ที่ไฟมันโชว์นี่เกิดจากระบบนะครับอ่าระบบนู้นระบบเนี่ย ตอนนี้มันหกโมงเช้าฝ้าขึ้นอีกแล้ว เห็นไหมครับเดี๋ยวผมปัดก่อน เนี่ยแป๊บเดียวร้อยยี่แล้วครับ เกียร์เปลี่ยนนิ่มมากนะครับ อ่ารถ บี เอ็ม คันนี้เป็นของอู่ฟ้าสดใสนะครับแกบอกว่าให้เปิดเผยข้อมูลเลยช่างนะครับ นะครับคันนี้ขึ้นรถสไลด์มานะครับมาลงนะครับ นะ รถคันนี้มีเกียร์อยู่สามลูกนะครับก็คือบนรถหนึ่งลูกอยู่ข้างล่างอีกสองลูกนะครับนะครับ แกบอกว่ามันใช้ได้ไม่นานแต่ตัดสินใจซ่อมดูนะครับ ไม่รู้แกบอกว่าไม่รู้ว่าจะซ่อมจบไหมเอามาให้ช่างเอาลองเอามาลองฝีมือช่างดู นะครับ นะครับเอามาลองฝีมือช่างแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ถ้าจะมาลองฝีมือช่างแบบนี้ก็ นะครับดูแป๊บเดียวเห็นไหมครับ วิ่งแป๊บเดียว นะครับ ครบแล้วนะครับหก speed นะครับ การซ่อมเกียร์ระวังนะครับ ระวังช่างใช้ของเทียบของเทียมเอ้ยใช้อะไรเทียบนะครับ ก็คือไปซื้อโอลิงตาม ร้านขายโอลิงทั่วไประวังนะครับซีลโอลิงพวกนี้นะครับ อย่างที่ผมใช้ผมใช้เกรดพรีเมียมนะครับให้ระวังนะครับอย่าเห็นแก่ของถูกนะครับซ่อมในราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ยอย่าเห็นแก่ของถูก นะครับ พอไม่จบมามาหาผมนะครับผมก็ต้องนับหนึ่งใหม่นะครับพอนับหนึ่งใหม่บอกช่างแพงจัง ตอนทำทีแรกมีตังมี มีตังทำนะครับแต่พอจะให้ผมมาแก้ใหม่เกียร์มันต้องแก้มันต้องรื้อแก้ใหม่นะครับเพื่อจะนับหนึ่งใหม่นะครับถ้าไม่งั้น ยังไงก็ไม่จบครับ นะฮะถ้ายังไม่พร้อมนะครับก็ใช้ตามสภาพที่คุณรับได้นะครับ หลายคนก็ธรรมดาครับ อ่าอะไรที่ราคามันถูกแต่ไม่ดูคุณภาพนะครับ ควรศึกษาฝีมือช่างคนนั้นด้วยนะครับ กับการซ่อมเกียร์ออโต้นะครับโซนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ชัยนาทอุทัยธานีจังหวัดนครสวรรค์นะครับรถเสียเกียร์พังติดต่อเข้ามาได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะกลับรถแล้ว นะครับกับผมช่างไบกอนจังหวัดนครสวรรค์อำเภอพยุหคีรีตำบลย่านมัทรีนะครับผม ขอบคุณครับ ผมขอฝากอีกหนึ่งเรื่อง นะครับ ก็คือ เรื่องการดูแลนะครับเรื่องการดูแลน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับท่านใดที่เคยทำการซ่อมเกียร์กับผมไปแล้วนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตามที่ผมบอกใน บิลหรือใบเสร็จที่ผมเขียนไว้ให้นะครับ ถ้ารถอายุเยอะแล้วที่ยังไม่เคย overhaul ก็เปลี่ยนถ่ายบ่อยหน่อยนะครับทุก สองหมื่น โลรถที่เคยผ่านการ overhaul กับผมไป อย่าลืมดูแลอย่าเอาแต่ใช้อย่างเดียวนะครับอย่าลืมดูแลน้ำมันเกียร์ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น โลก็ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับผม ท่านใดที่รู้ตัวว่าใช้รถงานหนักๆเดินทางไกลๆก็ถ้ามีเวลาก็เข้าหาอู่เปลี่ยนได้เลยไม่ต้องรอครบกิโลก็ได้นะครับผม นะฮะเพราะอุณหภูมิจะทำให้สภาพของน้ำมันเกียร์เสื่อมประสิทธิภาพลงนะครับผม ก็ฝากวันไว้เพียงเท่านี้นะครับกับการ overhaul เกียร์ในรถ บี เอ็ม แล้วเรื่องการดูแลของเหลวนะครับที่ทำการ overhaul จากผมไปนะครับผมขอบคุณครับ